สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงแรงๆของวันที่ ยี่สิบสี่นาะครับเนาะวันพฤหัส ที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมหกสามครับผม ครับผม มื้อนี้กับพาพี่พาน้องออกมาตอนนกเขาคือเก่าแหละครับผม แต่ว่าก็มีทีมงานทางบันดุงเนาะครับเนาะกับผู้เก่าแหละครับ
สวัส
บ่าวต้นบ่
สวัสดีครับ พี่น้องครับ
ครับ บ่าวต้นบันดุงเนาะครับเนาะ เอานกมาต่อน้ำกันครับผม นี่ครับนกต่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ตั้งพะวออยู่นี่แหละครับ อยู่ในกล่องนี่แหละครับ ส่วนของผมกับเจ้าเรดาครับเอามาอีกครับผมเจ้าเรดาอยู่ทางด้าน ซ้ายมือเนาะครับเนาะ
คุ้ยคุ้ย
มาใส่นอบาดนี้เนาะ เมื่อกี้นกเขาร่วมครับผมอัดคลิปน้ำบ่ทันเลย เดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆครับผม ครับผมพี่น้อง นกปลาตัวนี้อยู่ใต้พะเนียดเด้อครับเด้อ นั่นนะครับเห็นนั่นเห็นไม้สาวก็ดอแล้วครับนกปลาสีจับอยู่ข้างๆด้านขวาของไม้สาวนะครับก็ดอนิดหน่อยครับแหมคุยมาได้ใส่เยก โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งซอยกันครับผม อ่าเอ้ย
เห็นแตะดังเลย
เห็นดาคุ้ยพร้อมบ่เนี่ยพาพี่พาน้องมาเบิ่งดาคุ้ยพร้อมบ่เนี่ยเอาหันละครับนกนกนกปลากำลังนั่นอยู่ครับ เห็นน้ำกันบ่ครับผม เอารุ่นรุ่นซอยเบาต้นเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นมาต่อนกน้ำครับมื้อนี้
เดินซ้ายไกลครับพี่น้อง
สิเป็นจังไดสิหมานบ่สิคือสิได้แห้วกระปุกกลับบ้าน นกอยู่ใกล้ๆครับตอนนี้อยู่ทางใต้นะครับ บ่รู้สิเหยียบบ่ เอารุ่นซอยเพิ่นครับผม ส่วนเจ้าเรดาก็ขันโยนเล่นอยู่พุ่นครับตามสไตล์ของเพิ่นล่ะ โอ้ยมึงแกพาพี่พาน้องมาเห็นดาคุ้ย มาแต่ใส่บุแขกไว้บ่ได้รับเชิญครับผมดารา สิได้จ้างเพิ่นอยู่ดอก
สองโตงัว
นิ่งครับนิ่งตอนนี้นิ่งครับผมนกปลาก็นิ่งนกต่อกับบ่ขันครับ
เปี้ย เปี้ย
บ่เอ้ยโอ้ยโอ้ยครับผม เกือบครับผมเกือบเกือบเกือบ โอ้ย หัวใจสิวายแล้ว
<laughs> หัวใจสั่นนะครับพี่น้องเอ้ย ภาพกีฬามันมันหาได้เบิ่งได้ยากครับ
เป็นจังไดเนาะคือหันดากให้กันเนาะบัดนี้เนาะ นกปลาก็เงียบครับนกต่อก็เงียบครับตอนนี้ เงียบอยู่ครับ
มันมันยังมันระแวงนี่เนาะ
เงียบครับจักปูรูสิบรรยายจังไดเนาะครับเนาะมันเงียบทั้งสองเลยครับตอนนี้ เห็นบ่น้อเห็นภาพกีฬามันมันบ่น้อพี่น้องเอ้ย
มันระแวง
อันนี้เป็นนกต่อตัวใหม่ของเพิ่นว่าซั่นครับเพิ่งได้มาก็เลยเพิ่นออกมาล่องครับมื้อนี้ เอาพามา เที่ยวสังความเบิ่งว่าซั่น ครับอันที่หางแวบๆนั่นเป็นหางควายเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่เป็นแนวอื่นครับผม เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุล่ะครับ ถึงหลุดหลุดเสือกมาบุ
โอ้โหพูนเพิ่นอยู่หุ่น
โอ้ <laughs> ผุนครับเจ้าของเพิ่นก็ได้นำมาอยู่ ไปใส่แล้วละนกต่อบัดนี้โอ้นกป่าบัดนี้
อยู่หม้องเก่านั่นแหล้ว
จังไดน้อบัดนี้น้อเอา เอาอวยแล้วครับอวยหนามาแล้วอวยหนาพนังคอนพะเนี่ยแล้วครับ เอาจังไดดี เอาจังไดดีครับ ตัดสินใจครับผม คันนกต่อ ผมว่านกต่อขั้นคู่ขึ้นเรือ นี่อยากขึ้นบ่แน่ครับอาจจะกระโดดเข้ามาเลย แต่ตอนนี้เงียบทั้งสองครับตอนนี้
นกตัวเด็กเดียว
ยึกยักยึกยัก
นี่มันเมื่อยบ่ ถ้าออกสามมือซ้อนเหรอ
ห่วยปานนั้นพุ่นบ่
เมียน
เอาครับ รุ่นไปนำกันเนาะครับเนาะ เอาครับเอา ยึก ยึก เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ
นกตัวยางเสื้ออยู่บัดนี้
นกต่อก็เงียบครับผม
เจ้าท่าโวเจ้าท่าโว
ห่วย จังไดน้อบัดนี้เนาะนั่งเฝ้ากันละบาดนี้
มีนกต่อใส่คนให้เขาบ่
ถ้านกต่อไปเฮ็ดจังซี่ผม ว่าบ่โดนก็บินหนีนี่ครับตามสเต็ปเพิ่นนี่ นกต่อบ่ดึงไว้นี่ บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปก็บ่นั่นครับ บ่แน่ใจว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ พุ่นเจ้า เรดาร์ก็ขันโยนอยู่พุ่นนะครับ ใส่มือนี้ใส่ไว้ต้นยูคาด้านขวามือพี่ครับเอ้ยด้านซ้ายมือครับไกลเติบอยู่ เดี๋ยวรุ่นตัวนี้ไปก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยไปรุ่นเจ้า เรดาร์ครับพุ่นละช่วงแรงๆพุ่นละติบ่ครับ มันมีนกเขานกรวมก็สิได้ พาพี่พาน้องไปรุ่นน้ำกันคือเก่าแหละครับ แต่ตอนนี้รุ่นของบ่าวต้นก่อนครับ ต่างตัวต่างใส่สมาธิใส่กันอยู่ครับตอนนี้พลังจิตอย่างเดียวครับบ่มีตัวใดปากเลย
เงียบปิด
เป็นนกสายพลังจิตครับเป็นนกนกต่อเพิ่นที่เป็นนกสายพลังจิตครับ บ่ขันใส่ใส่ใส่พลังจิตหนึ่งอย่างเดียวครับตอนนี้
ว่ามันดีจักว่าแต่น้อไม่น้อ
เป็นนกต่อสายพลังจิตเด้อครับตัวนี้ นกป่าเขาเรานั่งเพ่งสมาธิอย่างเดียวครับ วัดบ่เฮ็ดหยังเลยผมเบิ่งอยู่นี่นะเที่ยงที่รี่เลยนะ
ยืนตรงไว้เป็นทหาร
จังได๋น้อ ลงให้เพิ่นแหน่ลงให้เพิ่นแหน่
มันก็
มาไกล
มันก็ตบพลาดไปเช่นนึงแล้วมันก็ได้ ว่า โชว์ผลงาน ให้เบิ่งในสันดิ โอ้เป็นจัง เรื่องสิดึงขึ้นมาแต่เบิ่งเด้อ เห็นบ่
นกป่าบินออกแล้วครับพี่น้อง ผมบ่ได้บันทึกภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ บินออกแล้วครับบินออกไปด้านขวาของจอครับผมตอนนี้ นกต่อกำลังดึงเขาไม่อยู่ครับ คู่ครับนกต่อคู่
เอาละเอาละไปบ่
สองตัว บินไล่กันเลย นกป่าบินไล่กันครับผม มาทางเจ้าแท่นบ่
เรดาเรดา
โอ้มาทางเจ้าเรดาร์ครับผมโอ้จำผิดจำถูกแล้วครับ ครับผมพี่น้อง หลังจากรุ่นของบ่าวต้นเนาะบ่าวต้นบันดุงครับผม ปรากฏว่า บินออกครับผม เกือบ วันนี้ก็ มารุ่นทางเจ้า เรดาร์ครับผม ขันโยนอยู่พี่ครับแต่ว่ายังบ่มีนกป่าเขาเลยเนาะ ติดตามกันไปครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง นกป่าเขารอบสองครับผม นกต่อของ บ่าวต้นบันดุงนะครับเนาะ รุ่นอีกรอบนึงครับผม พะเนียดสีตั้งอยู่ด้านล่างของจอเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ เพิ่นใส่ต้นบ่ใหญ่หรอกครับต้นน้อยๆครับผม ยองทะเลาะไปเลย แต่ว่านกป่าเดี๋ยวนี้ผมยังบ่เห็นอยู่ครับว่าอยู่ท่าใด
นกป่าหันหน้าออกข้างต้น นี่นกป่าอยู่ นี่นกป่าเห็นบ่นี่
โอ้นะครับนะครับเห็นนกป่าน้ำกันบ่ครับ นกป่าหันหน้าเขาแล้วครับหันหันหน้าเขาเนี่ยโดดโดดบ่โดดครับผม หมันบ่หมัน เห็นบ่ครับพี่น้อง ยึกยึกจักยักยึกยึกจักจัก โอ้
โดดดีด้วยโดดดีอยู่
มดแดงสั่งบ่กัดขาเพิ่นเนาะง่อยอยู่หั่น ยืนบ่ได้กระโดดใส่พะเนียดเท่านั้นล่ะ เขามารอบที่สองครับผมนี่บางหันกันเขามารอบแรกเกือบครับผม แซวหน้าแซวหลังแล้วก็บินหนี้ครับ ป่านนกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนี้ครับผม รอบสองสิเป็นจังไดครับผมตัดสินใจอยู่ครับตอนนี้
นกป่า
นกต่อเงียบคือเก่าครับผมนกป่าเขาเหรอ ใส่พลังจิตอีกแล้วครับ
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
นกต่อเงียบครับแต่ว่านกป่าย่างครับตอนนี้
นกตอนเมื่อยบ่ สามมือซ้อนแล้วเนาะผ่านออกเพิ่นออกมาอยู่นี่
โดดบ่โดดครับโดดบ่โดด ดุนซอยกันเด้อครับพี่น้อง ดุนซอยเพิ่นเนี่ย
กดดันหลายมื้อแล้วนี่
โอ้ยมานั่งเฝ้ากันอีกแล้วใส่พลังจิตสู้กันอีกแล้วครับผมตอนนี้
คิดฮอดบักรถไฟเด้
โอ้ บ่มียึกมียักมีนั่นเลยครับ กำลังตัดสินใจอยู่ครับเสียวจังไดดี
นกต่อมันจิบปีกบ่ มื้อเช้าเห็นส่องเอากล้องส่องมันจิบปีกอยู่เดะมื้อเช้าจิบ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 จั่งซี้ล่ะหยำๆจั่งซี้ล่ะ
เป็นนกต่อสายพลังจิตครับผม นกตัวนี้ เงียบกิ๊บครับผม นกป่าขยับแล้วครับผม จะบ่รู้สิโดดใส่พะเนียดบ่ ยึกยึกยักยักอยู่ครับตอนนี้ นกต่อดินใส่ครับตอนนี้นกต่อดินครับผม
นกป่าคู่
นกต่อดินครับตอนนี้ เห็นแต่หางเงื้องพวับพวับอยู่ครับนกต่อ
นกต่อคู่นกต่อคู่
เอานกต่อคู่ครับผมนกต่อคู่แล้ว นกต่อคู่ครับผม นกป่าเอาจังได
นกนกป่ากับคู่
นกป่าเอาจังได ตัดสินใจ เหยียบบ่เหยียบครับผม หลังจากใส่พลังจิตบ่สำเร็จก็ ออกมาคู่สู่ครับบัดนี้นกต่อ นกป่าเหลืออยู่หน่อยเดียวครับผม นะครับเห็นแต่หัวบล็อกบล็อกบล็อกอยู่นะครับ ด้านซ้ายของพะเนียดเลยครับ นกป่า
นกต่อเรียก
ตอนนี้ผมเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างของจอแล้วนะครับเนาะเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆครับผม ครับนกป่ายืนพะวออยู่ครับ เหยียบบ่ นกป่านั่งเรียกอยู่ครับตอนนี้ ยึกยักยึกยักย่างขึ้นไปแล้วไต่ขึ้นไปแล้ว โดดบ่ โดดบ่ เป็นป่าที่เหนียวพอสมควรนะครับป่านี่ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ในเขตสังคมก็เริ่มรู้สึกสิเหนียวหลายแล้วครับตอนนี้ เป็นนกอยากรู้พะเนียดละแถวนี้ก็มีคนเคยมาต่ออยู่หลายคนอยู่ครับ ก็รุ่นไปน้ำกันเนาะครับเนาะ ยึก โดดบ่โดดครับผม โอ้เสียงเบาต้นรุ่นอื่นน้ำลายอึกๆอยู่ครับผม ปึ๊บไปแล้วครับผมเรียบร้อยครับบินนี้ครับผม บินเจ้ยเจิดนี้ครับ
นกต่อก็ดิ้นใส่บัน
นกต่อกับดิ้นเพราะนกต่อบัดนี้ เอา
พี่น้องภายล่ะ
บินมาทางด้านขวาพี่ครับตอนนี้ บ่รู้ว่าลงดินบ่หรือจังไดครับผมก็เบิ่งในกล้องไปพร้อมๆกับพี่น้องแหละครับตอนนี้
บ่ชัดปานใด
พี่น้องครับ บ่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นเนาะครับเนาะ อยู่ดีๆก็เจ้า เรดาร์กับคู่ครับ คู่สองสามยกแล้วครับ แต่ว่านกป่าบ่มีเสียงตอบรับเลยครับแต่ว่านกเจ้าได้ยินแต่เสียงเจ้าเรดาร์คู่เนาะครับเนาะ ก็บ่มั่นใจว่ามีนกป่าเข้าบ่หรือว่ามันต้องเป็นบ้าครับบ่จักครับผม เอาเบิ่งจักหน่อยก่อนครับผม พี่น้องครับ บ่สามารถเห็นได้เลยครับตอนนี้ แสงก็บ่มีเพราะแสงครับผม แสงก็สิเบิดแล้วเนาะ นก อ่านก ต่อก็คู่ขึ้นสองยกสามยกครับแล้วก็เงียบไปครับผมแต่นกป่าบ่ตอบครับ เจ้าเรดาร์ก็ได้ยินแต่เสียงคู่ก็ส่องกล้องไปก็บ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ ผมก็บ่แน่ใจว่านกป่าอยู่ไสเนาะครับเนาะ อาจจะอยู่ร่วมต้นบ่หรือว่าอาจจะไปอยู่ต้นด้านขวานะครับ ทางด้านขวาของจอนะครับ ก็บ่แน่ใจ แต่ตอนนี้เงียบทั้งสองครับเจ้าเรดาร์ก็เงียบครับ เงียบหลังจากคู่ก็เงียบครับผมแต่ว่าพะเนียดบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ บ่แน่ใจว่าเฮ็ดอิหยังกันอยู่เนาะอาจสิใช้พลังจิตใส่กันอีกคือเก่าแหละครับ เอาลุ้นกันไปอีกจักหน่อยนะครับเนาะ คันบ่คือคือจั่งใดก็สิได้พาครับพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งแหละครับว่าเป็นจั่งใดเหตุการณ์ทางใน ครับผม พี่น้องครับ กลับมาลุ้น นกต่อของบ่าวต้นบ้านดุงอีกคือเก่าครับผม รอบค่ำครับผมสิมืดแล้วล่ะตะเวนสิตกดินแล้ว กำลังเถียงกันอยู่ครับตอนนี้ เอาเป็นเป็นกำลังใจซอยกันเนาะครับเนาะ ครับผมพี่น้อง นกป่าเป็นคนร่วมแล้วครับ
ยกเสียงหน่อย
ตัวเสียงน้อยครับพึ่งมากครับนกตัวนี้
มันคือยกปีก เห็นว่าไหนเห็นว่า ไปไม่เลยละ
สงสัยสิเป็นเทพพนมครับผมนกตัวนี้ นกเชลยเออนกปลาตัวนี้ครับผม เพราะว่าส่องกล้องเบิ่ง น้องเขาว่านกปีกครับผม เอา
ยกปีกยกปีก
รุ่นไปน้ำกันนะครับรุ่นซอยเพิ่นไปน้ำกันครับผม เอาครับกำลังสู่กันตอนนี้ รอบคำคำอีหลีครับผม พี่น้องก็เอาใจซอยเลยนะครับเด้อ
โดดปะ
โดดมาโดดครับผมพี่น้องรุ่นไปน้ำกันครับ คือสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ขั้นบ่ได้ตอนนี้ก็คือสิ ต้องกลับแล้วครับ แต่เป็นตกดินแล้ว ค่อนแรงกับแรงอีดีหรอคุณครับ เอาผมสิปล่อยให้เบิ่งกันไปยาวๆเลยครับ
เรียบ
เรียบร้อยครับผม
ร้อยเฮ้ย
เรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวปล่อยมันเตะใจยังไงก่อนมันไม่ได้โดดแล้ว
เรียบร้อยครับ จัดสำเร็จแล้วครับผมโอ้จนค่ำจนมืด
ดีใจแล้ววันนี้
สงสัยสิเป็นเทพพนมเอาครับนกตัวนี้
เรียบพนมละ ยกปีกไหม อืมต้องสินะเว้ย เดี๋ยวปล่อยในใจก่อน
เรียบร้อยครับผม จัดสำเร็จแล้วครับ เอาคู่ยังไงเลยบาดนี้
ปล่อยมันได้ใจก่อน จัก รอบคำโอ้
อมีลีหลัวเลย
เบิ่งดีรอเลยพี่น้อง โอ้ให้เบิ่งเวลา
โอ้เอากำลังคู่เง่าเลยครับป่านนี้นกถือพะเนียดแล้วคู่เง่าเลยครับ สงสัยเพิ่นสีแพงอยู่ครับเฉลยตัวนี้
เทพนมครับเทพนม
ทรงเป็นเทพพนมครับผม ผู้ใดสนใจก็นกเฉลยตัวนี้ก็ทักมาหาผมได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิคุยกับน้องเพิ่นให้ ครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมสิถิ่มไว้ใต้คลิปครับผม โอ้ยังคู่ยาวอยู่ครับตอนนี้ยังคู่เรื่อยๆอยู่ครับนกตัว
ให้เพื่อนได้ใจข้าวกันครับพี่น้อง ว่ามันเจ็บหินเนี่ยยกปีขึ้นเลย น้อยไป
โอ้ยังคู่บ่ได้เศร้าอยู่ครับ คู่ปวดคู่พ่อแท้
นึกว่านกตัวนี้มันนกผู้เหย้า
คู่ปัดเขาถือพระเนียดแล้ว เต็มแม็กเลยบาดนี้ ตอนเขาบ่ถือพระเนียดหันบ่คู่ครับเรียก ไปครับ สิคำ เดี๋ยวพาพี่พน้องเขาไปเบิ่งนกเฉลยของ อ่าบ่าวต้นบรรดุงน้ำกันเนาะครับเนาะ ไปครับ
ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ
พูนครับเดี๋ยว
กลับมาพบปอปลาต้นหญิงเก่าเก่าเก่านะครับ มื้อนี้เอาเจ้าข้าวโบ
พูนครับ
เป็นนกของเขามา ให้ไข่ครับ
พูนครับมืดละแสงกับบ่มี
เจ้าข้าวโบครับสำเร็จแล้วครับนี่ครับ นกจะเลยเป็นนกเทพนนท์ครับพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง พาเขาไปเบิ้ง
นี่เจ้าครับครับ
หน้าเบิ้งตาเฉลยของ
เจ้าโมโม่ครับผมกะแป้งออกไป
นกบ่าวต้นครับผม นั่นครับบ่าวต้นบันดุงครับผม
สวัสดีครับอันนี้ครับ
มาเยี่ยมมายาม
ท่านต้นสายฟ้าได้ครับฝากซ่องหน้าคนนั้นไม่ได้ครับ
ครับ ก็ฝากซ่อง
ไป
พรานต้นสายป่าเด้อครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปให้พี่พี่น้องๆเฮาได้เบิ่งครับผมการนกไอ้การต้อนกเขาสายป่าครับ
ไปครับพี่น้องครับ
ปลาอีหลีหลอครับผมพุ่นครับ แต่เว้นก็สิตกดินแล้ว เอาจนค่ำจนมืดครับมื้อนี้ เขารอบที่สามครับผมแต่ว่าเป็นคนละตัว
ผมนั่งถ่ายถึงทุก เกือบ
นี่ครับ
พี่น้อง
ไปครับ
จะไปใบ้หมดแล้วครับถึง
เขาไปเบิ้งน้ำกันครับผม คุณครับเจ้า
หาโมงสามสิบครับนกโดดเหยียบป้อน
เจ้าอ่าเจ้า เรดาร์ครับผมใส่ไปพุ่น ขันโยนอย่างเดียวไม่มีนกเขารวมเลย ครับผมอันนี้ นี่ครับของบ่าวต้นใส่พี่
พี่น้อง เดินน้ำกันครับ
โอ้ยางยางเลยเด้อครับเด้อ
ไปครับไม้ตรงไหนตรงหน้าครับนี่พี่น้องหลายอี
อยู่ของป้าหยาแล้ว เอาครับผู้ใดที่มัก ตอนเขาสไตล์นี้เนาะครับเนาะสไตล์บ้านๆสไตล์ป้าๆครับผม
ครับดิน
ฝากกดติดตามให้คือเก่าแล้วครับ
ครับพี่น้องเห็นไหมครับ
เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับผม กดติดตามไว้เนาะครับเนาะพี่น้องเขาเนาะ
เจ้าเท่าครับ
โอ้เจอสิยางหอด
เด็กไม่เขามาในไทยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นป่ะครับดินหนึ่งให้นกตัวเอานกตัวกับดินเพราะ พอเจ้าบาดดี เห็นป่ะครับพี่น้องนี่ครับนี่ เอาครับ
เดี๋ยวผม เอาเดี๋ยวบ้าต้นสิเขาไปเอานกมาลงมาให้
เอา ฝากกล้องแน่ๆครับ ถือสองเลย เรียบร้อย ผลล็อกสำเร็จ
ครับผมเอาลงมาเบิ่งครับผม บ่ได้ต้มได้ตัวกันเด้อครับเด้อ ตัวอีหลีครับผมตัวนกอีหลีครับ บ่ได้เมกบ่ได้สร้างภาพขึ้นมาครับผม แล้วก็บ่ได้จ้างให้นกมาโดดใส่พะเนียดพร้อมครับบ่มีปัญญาจ้างครับผม นี่ของจริงครับ
มันสมหน้าสมตาครับ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
ครับ นี่แหละครับหน้าตาของบ่าวต้นเพิ่น
ครับ
บ่าวต้นมันดุงครับโอ้งามครับนกตัวนี้
เทียบ
งามครับงาม
มีมงคลน้ำเขาบ่นี่
ครับ งามอยู่งามอยู่สายเหนียวครับป้านี่บ่แม่นว่าได้ง่ายเด้อครับเด้อผมบอกเลยว่าสายเหนียวครับผม สันไว้สันหนึ่งนี่ได้ยากอยู่ครับ กันบ่เสือก็ลองมาต่อเบิ่งครับยินดีต้อนรับทุกอาจารย์ทุกค่าย
ครับ อันนี้พอไปกิน
มาเล่นน้ำกันเนาะครับเนาะ
ยังไงเถอะ
ครับผม นี่ครับ เฉลยหน้าตาเฉลย
นะครับพี่น้องครับ
ครับผม นี่ครับ
เทพนมครับไม่ได้ตัวครับอีดีครับเทพนมครับนี่
เอากะ สำหรับคลิปนี้ผมกะ ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่ๆน้องๆไปเนาะครับเนาะกับ บ่าวต้นบันดุง แล้วก็นกต่อพร้อมทั้งนกเฉลยของเพิ่นครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ